ตอนที่ 376 เส้นเชื่อมที่ 3 เสียงกีบกวางถาโถมราวกับแผ่นดินไหว ฝูงกวางระดับอัศวินและสูงนับร้อยโหมเข้าปิดล้อมจากทุกทิศ แสงคริสตัลบนเขาของพวกมันกระพริบวูบวาบคล้ายดวงดาวในป่า ลำแสงยิงถี่ยิบจนกลายเป็นสายฝนแห่งความตาย ฟ้าว ปัง ตูม เรนพุ่งหลบฉิวเฉียดร่างบิดเอียงพลิกตัวเหนือกิ่งไม้ร่วงลงมา ดาบสั้นในมือฉาบด้วยพลังธาตุสายฟ้า พริบตาที่แตะพื้นเขาก็เสยขึ้นกลางฝูงชึก กวางระดับอัศวินสองตัวถูกผ่าครึ่งด้วยคมฟ้าก่อนร่างจะกระตุกไฟแลบแล้วไม่เกรียม ริกในร่างคชสารคำรามก้องดวงตาขาวขุ่นป่าเถื่อนยกขวานใหญ่ที่เกราะอสรพิษเกล็ดเหล็กสะท้อนประกายสว่าง วงแขนมหึมาฟาดกวาดตัดผ่านกวางระดับสูงเกือบ10ตัวในคราวเดียว เสียงกะโหลกแตกครืด ดังระงมพื้นป่าเต็มไปด้วยซากที่กระเด็นเละ เรน ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้บัญชาการตัวที่3กำลังเสริมพลัง เรนเงยหน้าดวงตาที่ห้าส่องประกายเจิดจ้าโครงข่ายพลังเหมือนใยเรืองรองปรากฏตรงหน้า เขามองทะลุหมู่สัตว์ที่กำลังโถมเข้า เห็นกวางผู้บัญชาการตัวถัดไปยืนสูงโดดเด่นเขาสองข้างเปล่งแสงราวกับคบเพลิงสวรรค์ แสงนั้นเข้มข้นกว่าตัวก่อนๆหลายเท่า เส้นพลังนี้ใหญ่กว่าที่คิดถ้าไม่รีบตัดพวกมันจะไม่มีวันอ่อนแรง เรนพึมพำ เขากระโจนขึ้นสู่ยอดไม้สร้อยคอธาตุส่องประกายเขาส่งพลังผ่านมันสร้างหอกน้ำแข็งขนาดมหึมาพุ่งลงมากลางฝูงกวางนับสิบถูกตรึงแช่แข็งก่อนจะแตกกระจาย ร่างของเรนพุ่งตามมาเสริมเขาตวัดมีดคู่ผสานไฟกับลมเกิดเป็นคมเพลิงพายุฟาดใส่ผู้บัญชาการโดยตรง ตูม แรงระเบิดทำให้ผู้บัญชาการถอยหลัง3ก้าวแต่แสงคริสตัลจากเขามันกลับพุ่งโต้ตอบรุนแรงราวฟ้าผ่า ริกไม่รอช้าคำรามดังก้องร่างกายขยายขึ้นอีกระดับตาม skill ขยายร่างคชสารยักษ์สูงกว่า10เมตรขวานใหญ่ถูกยกขึ้นเหนือหัวพลังมหาศาลรวมกับแรงกายบ้าคลั่งเขาทุบลง ตรงกลางแนวป้องกันพื้นป่าแยกออกเป็นรอยร้าวกวางนับสิบปลิวว่อนกลายเป็นเนื้อบดติดพื้น เรนใช้จังหวะนั้นพุ่งเข้าประชิดผู้บัญชาการดวงตาที่5โฟกัสเส้นเชื่อมพลังที่กลางลำตัวมันอย่างแม่นยำ เจอนายแล้วเขากระซิบก่อนเหวี่ยงมีดคู่ทั้งสองพร้อมพลังสายฟ้า ฉึกคมมีดปักลึกเข้ากลางอกแสงบนเขาของมันสั่นไหวแล้วเส้นพลังแตกกระจาย เสียงกรีดร้องสะท้อนป่าร่างผู้บัญชาการตัวที่3ล้มกระแทกพื้นอย่างแรงแสงเชื่อมจากราชาดับลงทันที เส้นที่3ถูกตัดเรนยืนหอบเสียงลมหายใจขาดห้วงแต่รอยยิ้มยังคงปรากฏ ฝูงกวางรอบตัวโกลาหลออร่าพลังส่องแสงของพวกมันเริ่มสั่นคลอนความเป็นระเบียบที่เคยมีเริ่มแตกกระเจิงกวางบางตัวถึงกับถอยห่างไม่กล้าเข้าใกล้ ริกหัวเราะก้อง เหลือแค่เส้นสุดท้ายแล้วเรน จัดการมันให้จบเถอะ แต่ในขณะเดียวกัน แสงจากกวางคริสตัลราชาที่อยู่ไกลออกไปก็แผ่รังสีเจิดจ้ายิ่งกว่าเดิม ส่องสว่างทั่วผืนป่าจนเหมือนกลางวัน พลังมหาศาลกำลังถูกถ่ายทอดเข้าสู่ผู้บัญชาการตัวสุดท้าย ตอนที่ 377 ผู้บัญชาการกึ่งราชา แสงสว่างปะทุทั่วป่ารังสีที่แผ่ออกมาจากราชากวางคริสตัลพุ่งตรงเข้าสู่ผู้บัญชาการตัวสุดท้าย ร่างมันสั่นสะท้านเขาทั้งสองส่องประกายเจิดจ้าเหมือนแท่งคริสตัลบริสุทธิ์ที่กำลังจะแตกออกจากกันพลังงานพลุ่งพล่านจนดินใต้เท้าสั่นสะเทือน แก๊ง ปึ้ง เปลือกเกราะคริสตัลผุดขึ้นจากผิวหนังของมันทีละชั้น เสียงแตกหักดังถี่ยิบเสี้ยววินาทีต่อมา ร่างของกวางผู้บัญชาการก็เปลี่ยนไป กลายเป็นมอนสเตอร์กวางกึ่งราชา เขายาวแผ่กิ่งก้านแหลมราวกับดาบหลายสิบเล่ม ดวงตาเรืองสีทองเจิดจ้าจนเจ็บตา เรนจ้องผ่านดวงตาที่ห้าเห็นโครงสร้างพลังที่พลุ่งพล่านบ้าคลั่ง ไม่ใช่แค่การเสริมพลัง มันถูกบังคับกลายพันธุ์ ผู้บัญชาการกึ่งราชาคำรามกีบกระแทกพื้นจนเกิดระลอกคลื่นพลังแสงกระจายไปทั้งป่า ตูม กวางระดับอัศวินและสูงที่เหลือยังรอดชีวิตต่างส่งเสียงโห่ร้องราวกับได้พลังใหม่ ริกขบกรามแน่น มันใหญ่ขึ้นอีก ถ้าไม่รีบจัดการ เราคงถูกล้อมจนตายแน่ ร่างคชสารยักษ์ของริกทะยานเข้าหา เขายกขวานใหญ่ฟาดลงเต็มแรงคลื่น พื้นป่าถูกผ่าเป็นร่องลึกแต่ผู้บัญชาการกึ่งราชาใช้เขาคริสตัลรับการโจมตี กาก เสียงโลหะกระทบโลหะสะท้อนสะเทือน แรงปะทะสะบัดริกถอยไป3 ก้าวแม้จะอยู่ในร่างคชสารยักษ์พร้อมเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็ก แต่ยังถูกแรงสะท้อนอัดจนแขนชา แข็งเกินไป ริกคำราม เรนใช้จังหวะนั้นพุ่งอ้อมไปด้านข้างสร้อยคอธาตุเปล่งแสงขาวเรียกหมอกพิษคลุมพื้นที่โดยรอบให้ทัศนวิสัยมืดมัว แล้วซ่อนดาบสั้นที่ฉาบด้วยพลังสายฟ้าไว้ในเงามืด ผู้บัญชาการกึ่งราชาสะบัดหัวพลังแสงจากเขากระพริบกวาดหมอกออกไปทีละส่วน ฟ้าว แต่ในชั่วพริบตา เรนก็ปรากฏตรงด้านหลัง ร่างของเขาผสานสายฟ้าและลมเข้าไปในก้าวเท้าฟืบ เร็วเกินกว่าตาจะตามทัน ฉึกคมมีดฟันผ่านเกราะคริสตัลด้านข้างจนแตกเสียงดังสะท้อน เศษแสงกระจายวูบวาบเป็นเกล็ดเล็กๆ ผู้บัญชาการกึ่งราชากระโจนถอยแสงสว่างบนเขาส่องตรงเข้าใส่เรนเป็นเส้นแสงเพลิง ปัง เรนไขว้ดาบสั้นกับมีดต้านไว้แต่แรงกระแทกยังทำให้ร่างเขากระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่จนหักโค่น เสียงหอบหนักหลุดออกมาแต่แววตายังคงคมกริบ ยังไงก็มีเส้นพลังเดียว เรนยิ้มมุมปากดวงตาที่ห้าโฟกัสลึกเข้าไปในแกนกลางพลังของมัน ริกใช้จังหวะที่มันจ้องเรนกระทืบพื้นพุ่งเข้าตุ้ม ร่างคชสารยักษ์ชนตรงๆกับมอนสเตอร์กวางกึ่งราชาเขาใช้ขวานใหญ่ล็อกกับเขาคริสตัลอีกครั้ง คราวนี้เขากดแรงทั้งหมดลงไปในจังหวะเดียว เรน ตอนนี้ เรนกระโดดสูงขึ้นเหนือหัวกางแขนทั้งสองออกสร้อยคอธาตุสว่างไสวเขาดึงธาตุสายฟ้าและไฟเข้าผสมรวม เปรี้ยง หอกสายฟ้าเพลิงขนาดมหึมาถูกสร้างขึ้นกลางอากาศ ขาดไปซะ พืบ หอกฟาดลงตรงกลางอกผู้บัญชาการกึ่งราชา เส้นพลังที่ผูกกับราชาถูกฉีกขาดในพริบตา เสียงระเบิดสะท้อนก้องไปทั่วทั้งผืนป่า ตูม ร่างยักษ์ของมันกระตุกเกร็งก่อนจะล้มคลืนลงกับพื้นเสียงดังสนั่นฝุ่นผงและแสงคริสตัลแตกกระจายเป็นฝนระยิบ เส้นเชื่อมพลังเส้นสุดท้ายถูกทำลายแล้ว ตอนที่ 378 การต่อสู้แห่งเงาและแสง เสียงคำรามของกวางเขาคริสตัลระดับราชาดังก้องไปทั่วทั้งป่า ร่างอันสูงใหญ่ของมันที่ถูกล้อมรอบด้วยออร่าแสงสีทองสว่างเจิดจ้าเหมือนเทพเจ้ากำลังลงทัณฑ์ โลกทั้งป่าแทบจะถูกแสงนี้กลืนกิน ความสว่างรุนแรงจนต้นไม้ที่อยู่รอบด้านไม่เป็นเส้นควัน ลำแสงสาดผ่านลงมาจนพื้นดินแตกเป็นรอยร้าว มันจะใช้พลังแสงเต็มรูปแบบแล้ว เรนกระซิบเตือนร่างกายพุ่งไปด้านข้างหยิบมีดสั้นขึ้นพร้อมชักดาบออกมาสร้อยคอแห่งธาตุส่องประกายพลังงานหมุนเวียนระหว่างนิ้วของเขา ริกที่อยู่ด้านหน้าเข้าสู่ร่างกายาคชสารเต็มรูปแบบ กล้ามเนื้อขยายจนเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็ก ระดับราชา ขยายตามร่างกลายเป็นเกราะหนาทับแน่นรอบตัวงาทั้งสองยื่นยาวออกมาเหมือนอาวุธ ฮึม มันแค่สัตว์เขาแสงไม่ใช่เทพที่ไหน เสียงกีบกระแทกพื้นดังครืน กวางเขาคริสตัลพุ่งเข้าหาร่างมหึมาเคลื่อนที่เร็วจนตาพร่า เขาทั้งสองเปล่งแสงประดุจดาบแสงฟาดฟันลงมาที่ร่างของริก ริกเนื้อขวานใหญ่ขึ้นกึกก้อง โลหะกระทบกับพลังแสงเสียงดังสะท้อนสถานป่าร่างคชสารถอยหลังเพียงครึ่งก้าว แต่รอยไหม้ที่เกราะปรากฏขึ้นเป็นทางยาว แสดงให้เห็นพลังทำลายที่มหาศาล เรนก้าวเข้ามาทันที ธาตุหมอกปิดผนึกตา ไอหมอกหนาทึบพวยพุ่งจากสร้อยคอล้อมรอบพื้นที่การต่อสู้บดบังทัศนวิสัยทั้งหมด แต่ดวงตาที่ห้าของเรนเบิกขึ้นกลางหน้าผากเขามองทะลุผ่านม่านหมอกเห็นเส้นพลังงานแสงที่ไหลเวียนภายในร่างของกวางคริสตัลชัดเจน ริก ตรงเขาซ้ายมันเป็นจุดเชื่อมพลัง เข้าใจแล้ว ร่างคชสารคำรามก้าวยาวเหมือนภูเขาเคลื่อนเนื้อขวานขึ้นสูงแล้วฟาดลงไปยังเขาซ้าย เสียงดังปัง พลังแสงแตกกระจายเหมือนแก้ว แต่กวางคริสตัลกรีดร้องเสียงสะท้อนสั่นสะเทือนต้นไม้ทั่วทั้งป่า แต่แทนที่มันจะล้มลงออร่าของมันกลับพุ่งสูงขึ้นอีก ลำแสงจากฟ้าส่องลงตรงกลางเขาที่เหลือ สร้างพลังระเบิดเป็นเสาแสงพุ่งทะลุฟ้า ไม่ดีมันเรียกพลังเสริมจากฟ้าโดยตรง เรนกัดฟันพลันดวงตาที่ห้าเผยให้เห็นเส้นพลังที่กำลังควบรวมกับร่างกวางคริสตัล เขากระชากสร้อยคอแห่งธาตุใช้พลังธาตุสายฟ้าแตกทำลาย ส่งพลังสายฟ้าผสานกับดาบในมือพุ่งเข้าฟันเส้นพลังกลางหน้าผากกวางคริสตัลพร้อมกับเสียง เปรี้ยง เส้นพลังแตกสะบั้นกวางคริสตัลชะงักดวงตาที่สว่างไสวดับวูบในชั่วขณะ โอกาสของเรา ริกคำรามใช้ขวานใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังพิษจากเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็กฟาดลงตรงกลางลำตัว เสียงระเบิดดังตูม เลือดสีเงินสาดกระจายเขาคริสตัลแตกเป็นเสียงร่างมหึมาล้มลงโครมสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งผืนป่า เสียงประกาศจากระบบดังขึ้นในหัวของทั้งสอง คุณได้สังหาร กวางเขาคริสตัลระดับราชา drop item มงกุฎคริสตัลเขากวาง ระดับราชา คริสตัลวิวัฒนาการระดับราชาบวก1คริสตัลวิวัฒนาการระดับผู้บัญชาการบวก4คริสตัลวิวัฒนาการระดับอัศวินบวก20คริสตัลวิวัฒนาการระดับสูงบวก57คริสตัลวิวัฒนาการระดับกลางบวก158 เรนกับริกหอบหายใจรุนแรงสายตาเต็มไปด้วยประกายแห่งชัยชนะ เรนยกมงกุฎคริสตัลเขากวางขึ้นมันเปล่งประกายราวกับสวรรค์รังสรรค์นี่แหละของขวัญล้ำค่าที่สุดจากการต่อสู้ครั้งนี้ ริกหัวเราะเสียงต่ำและคราวนี้เหนื่อยเอาเรื่อง ทั้งสองมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มอันเยือกเย็น ชัยชนะครั้งนี้เป็นเพียงอีกก้าวบนเส้นทางอันยาวไกลของผู้วิวัฒนาการที่ไม่มีวันถอยหลัง ตอนที่ 379 เส้นทางใหม่ทางตะวันออก เสียงสะท้อนของการต่อสู้ยังคงก้องกังวานอยู่ในป่าลึก ร่างกวางเขาคริสตัลระดับราชาที่นอนแน่นิ่งเป็นเพียงหลักฐานของศึกที่ดุเดือดเมื่อครู่ ลมเช้าเย็นเหยียบพัดผ่านละอองแสงที่แตกกระจายจากเศษคริสตัลยังคงลอย วนอยู่กลางอากาศราวกับหมอกสีทอง เรนกับริกใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการเก็บไอเทมทั้งหมดลงในแหวนมิติ มงกุฎคริสตัลเขากวาง คริสตัลวิวัฒนาการมากมายจนแทบล้น และชิ้นส่วนเล็กน้อยที่ยังคงมีพลังแฝงอยู่ การต่อสู้ครั้งนี้หนักหน่วงกว่าที่คิดไว้มาก ริกถอนหายใจเสียงทุ้มดังก้องในร่างคชสารที่ค่อยๆหดกลับสู่ร่างมนุษย์เขานั่งพิงต้นไม้ใหญ่เงี่ยหูฟังเสียงป่าที่เริ่มกลับมาสงบ เรนยกมือเช็ดเลือดและเหงื่อที่ติดแก้ม หนักแต่ก็คุ้มค่าเราได้มากกว่าที่คาดไว้หลายเท่า เขายกมงกุฎคริสตัลขึ้นอีกครั้ง ดวงตาที่ห้าบนหน้าผากเบิกเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เพียงแค่ไอเทม มันคือกุญแจที่จะเปิดทางให้เราเข้าใจพลังงานในอากาศได้ลึกกว่าเดิมถ้าสวมมันขณะฝึก ศูนย์พลังชีวิตจะสามารถเพิ่มการรับรู้พลังงานได้ดีขึ้น หลังจากพักฟื้นเพียงไม่นานทั้งสองลุกขึ้นยืนมองไปทางตะวันออกของป่าทิศที่ยังไม่ค่อยมีผู้วิวัฒนาการคนใดสำรวจลึกหรือให้ข้อมูลไว้มากนัก เราจะไปต่อใช่ไหม ริกถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจและคาดหวัง เรนพยักหน้า ใช่ เขตตะวันออกอาจมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากวางเขาคริสตัลรออยู่ ข้อมูลที่เรามีบอกว่าที่นั่นคือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างป่าดึกดำบรรพ์กับหุบเขาแห่งเงา สถานที่ที่พลังงานไม่เสถียรและมีสิ่งมีชีวิตโบราณถูกผนึกเอาไว้ ริกยกขวานขึ้นพาดบ่ารอยยิ้มเหี้ยมเกรียมปรากฏบนใบหน้า ถ้ามีอะไรโบราณจริงก็คงจะเป็นการต่อสู้ที่มันที่สุด ทั้งสองออกเดินทางต่อเส้นทางตะวันออกเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ต้นไม้สูงชะลูดทาบทับกันจนแสงแดดลอดลงมาได้เพียงบางส่วน พื้นดินเต็มไปด้วยตะไคร่และร่องรอยการต่อสู้ของสิ่งมีชีวิตมาก่อนหน้า หลังจากเดินทางเกือบครึ่งวันเรนหยุดกระทันหันดวงตาที่ห้าเปิดขึ้นทันทีแสงสลัวสะท้อนในม่านตาของเขา ระวัง มีบางอย่างกำลังมองเราอยู่ เขากระซิบน้ำเสียงเข้มเย็น ริกหยุดตามร่างกายเกร็งพร้อมรบ แล้วเสียงสะกิดเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้นดินเหมือนบางสิ่งกำลังคลานอยู่ในเงามืดรอบๆตัวพวกเขา ไม่ใช่มอนสเตอร์ทั่วไป เรนพูดพลางกำดาบสั้นแน่นดวงตาที่ห้าเผยให้เห็นเงาร่างที่กำลังโอบล้อมพวกเขาอยู่ ร่างคล้ายสัตว์ครึ่งแมลงครึ่งมนุษย์ที่มีกระดองโปร่งแสงสะท้อนกับแสงแดดราวกับกระจก หุบเขาแห่งเงา ดูเหมือนเราจะเจอตัวต้อนรับแล้ว เสียงแกรกแกรกแกรกดังขึ้นรอบด้าน ก่อนร่างเงาเหล่านั้นหลายสิบตนจะคืบคลานออกมาจากเงามืด สายตาไร้ความรู้สึกแต่เต็มไปด้วยเจตนาสังหาร การเดินทางครั้งใหม่ของเรนและริกเริ่มต้นขึ้นแล้ว เส้นทางสู่หุบเขาแห่งเงาที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดลึกนั้น ตอนที่ 380 ฝูงนักล่าเงา เสียงแกรกแกรกของกรงเล็บที่ลากไปตามพื้นหินดังสะท้อนก้องทั่วบริเวณ พื้นดินที่ปกคลุมด้วยรากไม้หนาแน่นสั่นสะเทือนเบาๆเหมือนกำลังมีคลื่นพลังงานไหลวนอยู่ใต้ดิน ร่างเงาโปร่งแสงกว่า 50 ตัวโผล่ออกมาล้อมรอบ ทั้งหมดเป็นมอนสเตอร์รูปร่างครึ่งแมลงครึ่งมนุษย์ ลำตัวผอมสูงผิวใสคล้ายกระจกพลังงานสีดำไหลวนอยู่ภายในราวกับหมอกพิษในแก้วคริสตัล พวกมันส่งเสียงกรีดร้องที่บาดหู ก่อนจะโถมเข้าใส่พร้อมกัน ริก เรนตะโกนพลางยกมือแตะสร้อยคอไอเทมธาตุพลังสายฟ้าเปล่งประกายขึ้นทันที เขาชักดาบสั้นออกมาพลังสายฟ้าถูกเคลือบลงบนคมดาบ ริกไม่รอช้าขวานใหญ่ถูกยกขึ้นในมือเขาปล่อย skill ขยายร่างทันทีกล้ามเนื้อระเบิดพองร่างคชสารแปลงเสียงคำรามดวงตาขุ่นขาววาววับด้วยความบ้าคลั่ง เข้ามาสิไอ้แมลงกาฝาก เสียงปัง ดังก้องเมื่อริกพุ่งเข้าชนด้วยร่างสูงยักษ์ กวาดขวานใหญ่ฟาดที่เดียวมอนสเตอร์3ตัวถูกผ่ากระเด็นเลือดดำพุ่งกระเซ็น เรนใช้ดวงตาที่5มองทะลุโครงสร้างพลังงานของพวกมันทันที เขาพบว่าจุดศูนย์กลางของฝูงนักล่าเงาอยู่ตรง แกนผลึกสีดำที่ส่องแสงกระพริบอยู่กลางอกหากทำลายจุดนั้นมันจะดับสิ้นทันที ริก เล็งที่กลางอก เรนตะโกนก่อนจะพุ่งเข้าฟันมอนสเตอร์ตัวหนึ่ง คมดาบสั้นเคลือบสายฟ้าเสียบทะลุแกนผลึก เสียงเปรี้ย ดังขึ้นพร้อมร่างมอนสเตอร์แตกกระจาย ฝูงนักล่าเงาไม่หยุดพวกมันพุ่งขึ้นต้นไม้กระโดดลงมาจากเงากรงเล็บยาวแวววาวฟาดเข้าหาทั้งสองอย่างต่อเนื่อง ริกคำรามปล่อยร่างวิวัฒนาการกายาคชสารงาโค้งสองข้างนอกออกมาอย่างสมบูรณ์ ร่างสูงตระหง่านกวาดขวานยักษ์ใส่ฝูงศัตรูเหมือนกวาดต้นหญ้า มาให้หมด ข้าจะบดพวกแกให้เละ เรนเองหมุนตัวพลิ้วไหวใช้สร้อยคอเปลี่ยนพลังงานจากสายฟ้าเป็นหมอกปล่อยม่านหมอกสีครามปกคลุมพื้นที่รอบๆทำให้ทัศนวิสัยของมอนสเตอร์บิดเบี้ยว แต่เขายังคงมองเห็นชัดเจนด้วยดวงตาที่ห้า เสียงฟาดปะทะดังระเบิดไม่ขาดสาย กรอบร่างเงาถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆแต่จำนวนของพวกมันยังไม่ลดลงมากนัก ทุกครั้งที่พวกมันตายเศษผลึกสีดำกลับซึมลงไปใต้ดินแล้วกลายร่างใหม่ขึ้นมาอีก ไม่สิ เรนแค่นเสียง มันไม่ใช่แค่ฝูง แต่เป็นเครือข่าย พลังงานจากใต้ดินกำลังเลี้ยงพวกมันอยู่ ริกคำรามก้อง งั้นเราก็ต้องทำลายรากของมันใช่ไหม เรนยกคมดาบขึ้นพลังสายฟ้าแล่นผ่านหมอกครามจนเกิดเป็นสายฟ้าแผดเผาไปทั่วป่า ดวงตาที่ห้าจับจ้องลงสู่พื้นลึก ใช่ แกนหลักอยู่ใต้ดินนี่แหละ